สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับ เราจะมาสรุปสาระสำคัญในประกาศรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเข้ารับราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่น ประจำปีพ.ศ. 2568 นะครับ ซึ่งท้องถิ่นในที่นี้นะครับเขารวมทั้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลทุกประเภท และองค์การบริหารส่วนตำบลเข้าด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสอบได้เนี่ยเขาใช้บัญชีในทั้ง 3 ประเภทเลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยสรุปประเด็นสำคัญสำคัญนะครับคุณผู้ชม ซึ่งถ้าคุณผู้ชมอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยคุณผู้ชมเข้าไปที่เว็บไซต์กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นไปดาวน์โหลดประกาศรับสมัครมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ทีนี้ในคลิปนี้สาระสำคัญเนี่ยก็เป็นนอกจากสาระสำคัญก็ยังมีคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามานะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกันแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับทราบด้วยกันนะครับ การสอบในครั้งนี้เขารับจำนวนหลายพันอัตรานะครับ แล้วก็ขึ้นบัญชีถึง 2 ปีด้วยกันนะครับ โดยเขาจะรับสมัครเนี่ย ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ทางเว็บไซต์ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 28 มีนาคม 2568 นะครับคุณผู้ชม ทีนี้เรามาดูในสาระสำคัญนะครับ ในประกาศฉบับนี้ข้อแรกที่คุณผู้ชมถามกันมานะครับ ก็คือว่า จะต้องสอบผ่านภาคก ของกพ.ก่อนหรือเปล่า จึงจะมาสมัครสอบในครั้งนี้ได้นะครับ ประเด็นคำถามนี้ก็คือ ไม่จำเป็นนะครับ คุณผู้ชมยังไม่เคยสอบผ่านภาคกของสำนักงานกพ.เลยเนี่ยก็สามารถมาสอบได้นะครับ เพราะเขาจะสอบภาคกใหม่ เฉพาะของท้องถิ่นเท่านั้นนะครับ และถ้าคุณผู้ชมสอบผ่านภาคกของสำนักงานกพ.แล้วนำมาใช้ได้หรือเปล่า ยังนำมาใช้ไม่ได้นะครับ วันนี้เขายังไม่ได้มีหลักเกณฑ์หรือว่า วิธีการในการให้นำมาใช้ได้ เพราะฉะนั้นยังนำมาใช้ไม่ได้ณวันนี้นะครับนะการเปิดสอบของท้องถิ่นในครั้งนี้ ถ้าคุณผู้ชมสอบผ่านภาคกแล้วยังของกพ.นะครับ ยังเอามาใช้สอบท้องถิ่นไม่ได้ และถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้เคยสอบผ่านภาคกเลยของสำนักงานกพ.สมัครได้ไหมสมัครได้ เพราะเขาจะสอบภาคกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับท่านที่อาจจะยังไม่ได้สอบผ่านภาคก หรือ เพิ่งเรียนจบนะครับเพิ่งจบการศึกษา วุฒิการศึกษาที่เขารับเนี่ยนะครับก็จะมีตั้งแต่ปวช ปวส อนุปริญญาปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกก็สมัครได้ทั้งหมดนะครับทีนี้ ในเรื่องของประเด็นภาคกผ่านไปนะครับการสอบนะครับคุณผู้ชมเขาจะแบ่งออกเป็นภาคเป็นภาคเป็นเขตนะครับ ก็คือคำว่าภาคเนี่ย ก็จะมีภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคใต้เป็นต้น ส่วนในแต่ละภาคก็จะแบ่งเป็นเขตย่อยๆออกไปอีกนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ย ในทั้งหมดเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น4ภาค10เขตนะ4ภาค10เขตคุณผู้ชมสามารถสมัครได้แค่ ภาคเดียวเขตเดียวและตำแหน่งเดียว นะครับจะไปสมัครอีกไม่ได้ว่าคุณผู้ชมสมัครได้ครั้งเดียวตำแหน่งเดียวภาคเดียวเขตเดียวเท่านั้นนะครับซึ่ง ในแต่ละภาคเนี่ยนะครับอย่างเช่นภาคกลางเนี่ยภาคกลางเขาแบ่งออกเป็น3เขต นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยแบ่งออกเป็น3เขตเช่นเดียวกันนะครับตะวันออกเฉียงเหนือ3เขตภาคเหนือ2เขตภาคใต้2เขตรวมเป็น10เขตเอาแบบโดยสรุปนะครับคุณผู้ชมจะไปสมัครภาคไหนก็ได้นะครับสมัครภาคไหนก็ได้ ต่อมานะครับ การสอบเขาก็แบ่งออกเป็น3ภาค นะครับสอบภาคก ภาคความรู้ความสามารถทั่วไปนั่นเองนะครับ100คะแนน แล้วก็ภาคขอภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งนะครับก็คือสอบ ภาคความรู้เฉพาะตำแหน่งที่เราจะต้องไปปฏิบัติงานอีก100คะแนนและภาคคอเป็นการสอบสัมภาษณ์ท่วงทีวาจาอุปนิสัยต่างๆอีก100คะแนนรวมเป็น3ภาคเนี่ยภาคละ100คะแนนนะครับ โดยในแต่ละภาคเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องผ่านไม่น้อยกว่าร้อยละ60ทุกภาคเลยนะครับภาคกภาคขภาคค และโดยเฉพาะภาคกคุณผู้ชมต้องสอบผ่านเนี่ย ไม่น้อยกว่าร้อยละ60แต่ในวิชาภาษาอังกฤษต้องไม่ต่ำกว่าร้อยละ50ด้วย โดยเฉพาะภาคกนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าสอบผ่านภาคกเนี่ย คุณผู้ชมสามารถนำไปใช้ เขาจะออกใบรับรองให้นะครับคุณผู้ชมสามารถใช้ได้ตลอดไปเลยคุณผู้ชมสามารถเอาไปใช้ในการสอบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในครั้งต่อๆไปโดยไม่ต้องสอบภาคกใหม่นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ วันสอบเนี่ยเขากำหนดไทม์ไลน์เอาไว้นะครับวันที่19กรกฎาคม 2568ต่อมานะครับการขึ้นบัญชีเนี่ยเขาจะขึ้นบัญชีเป็นรายภาคเป็นรายกลุ่มจังหวัดนะครับเป็นรายภาครายกลุ่มจังหวัด เพราะนั้นนะครับโดยการเรียงลำดับเนี่ยเขาจะเอาคะแนนเฉพาะภาคกไม่เอาคะแนนมารวมนะครับเอาเฉพาะภาคขภาคคมารวมกันแล้วเรียงลำดับจากผู้ที่ได้คะแนนรวมสูงสุดไปตามลำดับนะครับโดยเขาจะขึ้นบัญชี สมมุติว่า มีผู้ตำแหน่งที่ต้องการ100อัตรานะครับ มีผู้สอบผ่านเนี่ย200อัตรา มีผู้สอบผ่าน200คนเขาก็จะเรียกไปรอบแรกที่ตำแหน่งว่าง100คนก่อนอีก100คนเนี่ยก็ขึ้นบัญชีรอเอาไว้หมายความว่า ในระหว่างขึ้นบัญชี2ปีเนี่ย เขาขึ้นบัญชีเอาไว้2ปีในระหว่าง2ปีถ้ามีตำแหน่งว่างอีกเขาก็จะทยอยเรียกไปเรื่อยๆจนพอครบ2ปีก็จะยกเลิกบัญชีไปนะครับ ต่อมานะครับ ผู้สอบแข่งขันได้นะครับ ท่านจะได้รับการบรรจุแต่งตั้งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เขาเรียกเราไปบรรจุเป็นข้าราชการเนี่ยนะครับ ท่านจะต้องปฏิบัติงานที่นั่นอย่างน้อย 2 ปี อย่างน้อย 2 ปีจึงจะโอนไปสังกัดท้องถิ่นอื่น หรือหน่วยงานราชการอื่นได้นะครับ เพราะฉะนั้น สอบท้องถิ่นรอบนี้เนี่ย เขาไม่ได้ห้ามเราทำงานเฉพาะในท้องถิ่นในอบจอบตเทศบาลนะครับ คุณผู้ชมทราบไหมว่าท่านสามารถย้ายไปยังกระทรวงทบวงกรมต่างๆ ได้ด้วยนะครับ ถ้าก็เป็นตำแหน่งที่ เกื้อกูลกันวุฒิการศึกษาตรงกับตำแหน่งที่เขามีความต้องการ หรือเขามีความต้องการข้าราชการเนี่ย ท่านไม่ต้องสอบใหม่เลยนะครับ สามารถย้ายโอนข้ามจากท้องถิ่นไปอยู่กระทรวงทบวงกรมต่างๆ ได้ด้วยนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยถ้าเขตไหนภาคไหน ไม่มีบัญชีผู้สอบแข่งขันได้ หรือสอบได้แต่ไม่เพียงพอ ก็สามารถไปขอใช้บัญชีผู้สอบแข่งขันได้ในภาคในเขตอื่นได้ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือสาระสำคัญที่นำมาสรุปให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง ในประกาศรับสมัครสอบแข่งขันบุคคลเข้ารับราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2568 นะครับ เพราะนั้นคุณผู้ชมเตรียมความพร้อมเตรียมอ่านหนังสือเตรียม ดูแนวข้อสอบกันได้เลยนะครับ โดยเฉพาะคุณผู้ชมถ้าสนใจนะครับ กดติดตามกันเอาไว้ทางช่องสนุกเรียนรู้ของเรานะครับ ในคลิปต่อต่อไปนะครับ ผมจะทยอยนำเอาแนวข้อสอบในเนื้อหาวิชาต่างๆ ที่สอบเนี่ยมาลงในคลิปนะครับ คุณผู้ชมสามารถ มาดูและก็มาทบทวนความรู้ต่างๆ ไปด้วยกันได้เลยนะครับแล้วก็ขอให้คุณผู้ชมเนี่ยประสบความสำเร็จสอบได้ดังที่ตั้งใจเอาไว้ทุกท่านเลยนะครับ